สวัสดีนะครับ เฮ้ย
จากคุณจินตนา เอาหญ้าห้ามัดค่ะ
ที่น่ารักจังวะ
จากคุณจินตนาหญ้าห้ามัดพร้อมด้วยนะคะ ร่วมทำ
หมูดาวไปอาบน้ำแล้ว จะแต่งรอแล้วนะครับ
คนไหนว่างเฮ็ดงานแทนเด้อ คนไหนว่าง
ห้ามัดค่ะ ห้ามัด โอเค ห้ามัด เดี๋ยวเราเก็บไว้นี่ก่อนนะคะ คุณพี่จินตนา เดี๋ยวเราจะแบ่งให้น้องๆ นะคะ
น้องปลาขะแยงได้ชุด FC ว้า คือหล่อแท้วะ โอ้ย บ่ธรรมดาตัวนี้เว้ย เอาลูกเขา
กินกันนะคะ โอ๊ย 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 ขึ้นแขนกล้องข้างหน้า ข้างหน้า มา มา โอ๊ย ทำไมปลากระแยง เบิ่ง คุณนึงก่อน พอดีไป
พอดีแล้ว พอดีแล้ว เอ้า
มือไป มือไปข้างหลัง
นิ่งๆ ลูก นิ่งๆ เออ ดูบรรยากาศนะฮะ FC
ก็เปิดไปมึงกับให้กระเป๋ามันออกไปแหม
โอ้โห ปลาขะแยงน้อยเราสุดยอดเลย อันนี้พี่แสนคูณนะครับ เราถ่ายเก็บภาพบรรยากาศบนหลังช้างให้ดูกัน เอาลูกเข้า เอ้ย จับหางลูก เอ้า จับหาง จับหาง
มันบ่ให้เปลี่ยนว่าซั่น มันบ่ให้เอาตัวนั้นละ
ไปแล้วท่านผู้ชม ไปแล้ว พี่ฟ้าอยากไปกับเพื่อนเหรอ <laughs> เออ เออ พี่ฟ้าอยากไปกับเพื่อน เดี๋ยวรอพี่ฟ้าก่อน อ้าว พี่ฟ้า เอา บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ อยู่นี่แล้ว นี่ กินหญ้าอยู่นี่
เอาหญ้าไปพาดนี่นะ
อุ้ย จม จม จุกจุก ดึงอันนี้นะ จุก ดึงผ้าลงเลย
เออ เอา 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 มันสิถอยไปไส บ่ ถอย ถอย เดินหน้า หมุนลูกมา มา มา ลูก เอา นั่น เอา มา ถอยไปเลย มานี่ เอา เอา นี่ นี่ เออ มาอยู่กับหมู่มันเป็นยังไง ขอให้ท่านจงรู้รับรู้รับทราบ เออ เอา ฟัง
โอ้ มีแต่ระบบไลฟ์สดเลยทีนี้
อย่างเสียระบบ โป่งปากโป่งปาก
เดี๋ยว
ไล่ขายอ้อย
อี
อ้าว จะเซ็ตด่ากันไหม
ค่อยกินอะไร
เฮ้ย
เอามาจมเออคูณ
มีหัว
ช้างมีแต่หาง ดูบรรยากาศ
แต่ช้างอยู่ก็หมุนแท้
พุ่นไปยืนกินผู้เดียวเลยไปพุ่น
ปลาก็ยังก็อยู่นี่ใช่ไหมก็ยัง
เอ๊ะ
มา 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 มา
ปลาขะแยงไปแล้ว ปลาขะแยง เออ
อายุผู้เดียวบ่อยู่เลย
บ่อยู่ดอก หมุนติ้วแล้วช้าง
ฮะ
ช้างติดหมู่นะ
สาธุ
เออ รวยหมดทุกคนแล้ว
รวย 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 ขอให้รวย ขอให้รวย
ทุกหลาย
เออ
กินเลยลูก กินเลย
วันนี้จะขึ้นบ้านใหม่ที่เดือนนะคะ
คือตัดไม้สุดยาวคือป่าเนาะ ของคนว่าของเรา ฮะ ยาวสิละผมมา
โอ้โหย ปลาขะแยงนอนแล้ว ปลาขะแยงนอนแล้ว
ป้ายค่ะ ป้าย
หมุนมา หมุนหนึ่ง
ถ้าอยู่กับพี่ป้ายนี่ก็จะ
หมุน
นิ่งนะคะ
มันเนาะ นี่ก็ชื่อได้เลย ไอ้โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ
อย่างละล่ะ
เดี๋ยว
ไหลเต็มแล้วกันล้นไปทางบ้านเลิกมาเด้อ ล้นมาทางบ้านลุงบุญแน่เด้อ ถ้าทางคุณเต็มแล้ว ทางพี่ก็ล้นมาแน่ เต็มบ้านดาวแล้ว
มีปลาเนี่ย
เฮ้ย เอาเยอะแล้วก็สูง อุ้มเนาะ อุ้ม โห เออ เสียงรอแล้ว เสียงรอ เสียงรอหน่อย เยอะ โอ้ย มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นนะครับ ไม่ดูบอกเลยพลาดมากนะ ถอย ถอย
อยู่ลงสั่งเลยบ่ ครับ แต่พอพาเพิ่นไปไปล่ะ
อ้าว อ้าว ไปใส่
ไป ไป ไปน้ำเพิ่น ไปน้ำเพิ่น ไป ไป
เอาถอดออกซะ ไปยืนกินยา โอ้ย ถอดชุดแล้ว ถอดชุดแล้ว ชุดหล่น เออ ดูการอพยพของช้างหนึ่งโขลงนะครับ ช้างหนึ่งโขลง โอ้โห แน่นอนจริงๆ เอ้ย พี่แก้ว พี่แก้ว ผู้สาวแก้วตาแอบมองพี่นพ ยามใดอ้ายสิมา นั่น มา มา เออ
ที่ยากได้
จริงอย่างแล้วตัง บัวชื่นก็มานะ บัวชื่นก็มาเฮ้ย เฮ้ย มาลังเลยมาลังเลย บัวก็มานะ
เอามีดมาให้เพิ่ม ก็มีดนะ
ครับพี่ดูเขาแห้ง
เอาให้ได้
เรื่องงานต้อน
ฝั่งนู้น
ได้
ตอนนี้เด็กๆก็กินอาหารนะฮะรอฟัง คนเฒ่าคนแก่นะทำพิธีกันนะครับ ก็เด็กๆก็กินหญ้ารอนะครับผม อันนี้เป็นแม่แป้งนะแม่แป้งพี่ปีใหม่นะฮะชายเลิฟ
เจ้าอย่างนี้
ก็นั่นแหละลูกชายไม่อยากหรอกคนนั้น ให้ดูบรรยากาศอย่างทั่วถึงนะครับ บ้านนะฮะบ้าน เป็นสาวแก้ว
ตาคนนี้โอ้ ใส่ชุดหล่อนี่ ดูได้เลย ใส่ชุดหล่อเหมือนใครเลย ตัดภาพมาพี่นุกนะ แล้วปลาขยงหน้าเหมือนกันด้วย พี่
เออ
เขาดำที่ฟ้าขาว
คิดยังกันอ่ะ อันนี้ผู้สาวบ่อาบน้ำนะครับ
หนาว
หนาวโอ้จะสิหนาวเลย
ปลาขยง
ไปโอเคครับ FC เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย